สาวๆ รู้ไหมคะ เวลาที่น้องสาวมีกลิ่นมันมีหลายสาเหตุมากนะคะ สาเหตุหนึ่งเลยแบคทีเรียในช่องคลอดของคุณทำงานไม่ได้ดีเต็มที่และอีกหนึ่งปัจจัยหนึ่งเลยทานยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องค่ะ เวลาที่เราไม่สบายเกิดการอักเสบแต่คุณรู้ไหมคะว่ายาฆ่าเชื้อมันฆ่าหมดแบคทีเรียดีไวรัส เพราะฉะนั้นแบคทีเรียในช่องคลอดก็ตายเรียบ เมื่อแบคทีเรียในช่องคลอดตายเรียบก็ทำให้น้องสาวของคุณนั้นมีอาการตกขาวผิดปกติ หรือว่ามีกลิ่นได้ค่ะ การที่คุณนั้นเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ที่ดีหรือโปรไบโอติกส์อย่างต่อเนื่องนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้ช่องคลอดของคุณกลับมาสมดุลตกขาวก็กลับมาเป็นปกติ และที่สำคัญลดการเกิดกลิ่นในน้องกีกี้ของคุณค่ะสาวๆหลายคนไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ reverze ของเราตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าเทคโนโลยี Duo Capsule ของเราคิดค้นมาแล้วโดยทีมแพทย์นักวิจัยว่าจะนำจุลินทรีย์ที่ดีหรือโปรไบโอติกที่มีชีวิตส่งตรงไปถึงลำไส้ทำให้ลำไส้ของคุณดีขึ้น ระบบย่อยอาหารของคุณ ระบบการขับถ่ายของคุณก็ดีขึ้น รวมไปทั้งกลิ่นของน้องสาวคุณก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนนั้นต้องดูแลตัวเองนับตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ ใครที่ไม่มั่นใจนะคะ หรือใครมีปัญหาเหล่านี้นะคะ รีบทักมาหาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยค่ะ